หายหน้าหายตาไปทุ่มเทให้กับการดูแลครอบครัวพักใหญ่ ล่าสุดคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรก็ควงคุณสามีสงกรานต์เตชะณรงค์มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของการ์นิเย่พร้อมเผยเคล็ดลับผิวอ่อนเยาว์กระจ่างใส ในงานการ์นิเย่ Ageless White Beauty in Touch by Time รวมด้วยนักร้องหนุ่มเสียงดีตู่ภพธรก็ควงคู่มากับแฟนสาวนุชนุชนันด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวการ์นิเย่อีกครั้ง ได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับการ์นิเย่อีกครั้งกับคราวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะการ์นิเย่ Ageless White ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะการ์นิเย่ Ageless White นะคะก็จะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เป็นครีมที่นำเอาเทคโนโลยีนะคะ การลดเลือนริ้วรอยนะคะ มาบวกกับ whitening ค่ะ ก็คือเราใช้ตัวเดียวเนี่ยได้ทั้งลบเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เริ่มดูแลผิวตัวเองเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ดูแลอย่างสม่ำเสมอเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวนะคะ
สำหรับคุณแอฟทักษอรนะคะก็จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงสมัยใหม่นะคะซึ่งมีความประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงเวลาต่างๆนะคะแต่ก็ไม่ละเลยในการดูแลตัวเองก็อย่างที่เห็นนะคุณแอฟนะคะซึ่งสวยแบบว่าเวลาก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับฝากสาวๆนะคะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะหรือว่าจุดด่างดำต่างๆที่เกิดขึ้นจากวัยนะคะแล้วก็อยากมีผิวที่อ่อนเยาว์ดูเด็กลงแล้วก็กระจ่างใสก็ฝากการ์นิเย่ Ageless White ด้วยค่ะ
ทุกท่านครับเดี๋ยวเรียนเชิญ